จะซื้อบ้านมือสองที่ฝรั่งเศส อี พี สองราคา
ใน
ห้าแสนสี่หมื่น ยูโร
หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทเกินไปไหม
บอกเลยว่ารอบนี้ผัวไม่ติสักคำไม่มุดไม่ลื้อไม่เคาะทุกอย่างในบ้าน perfect คือพร้อมถือกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยไม่ต้องซ่อมไม่ต้องปรับปรุงอะไรทั้งนั้นทุกอย่างในบ้านคือเป็นแบบ
ไม่
high technology หมดเลย
และตัวบ้านเพิ่งสร้างได้ สิบห้า ปีเจ้าของบ้านดูแลบ้านดีมาก พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องอาบน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำ นี่เป็นทางขึ้นไปห้องนอนแล้วก็ห้องอาบน้ำ และด้วยความที่เจ้าของบ้านยังอยู่ฉันก็ไม่กล้าถ่ายห้องนอนเขาเยอะด้วยให้ความเป็นส่วนตัวเขานิดนึง และนี่ก็เป็นทางลงไปลงจอดรถหรือทางเข้าบ้านอีกทางหนึ่ง จอดรถได้สองคันแล้วก็ข้างล่างเรียบร้อยมากฉันลืมถ่ายผัวไม่ติสักคำอยากได้มากอยากได้แฮงแต่ติดตรงที่ว่าถ้าซื้อตอนนี้ทำสัญญาจ่ายเงินกับโนแตตอนนี้แต่จะสามารถย้ายเข้าบ้านได้อีกกลางปีหน้าเลย เพราะเจ้าของบ้านต้องหาที่อยู่แล้วก็ย้ายของจะเอาไม่เอาต้องรีบตัดสินใจเพราะมีคู่สามีจากสวิตเซอร์แลนด์มาดูเหมือนกัน แล้วบ้านหลังนี้อยู่ไม่ไกลจากอพาร์ตเมนต์เดิมที่อยู่ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก และนี่คือบ้านหลังนี้อยู่ตรงนี้ แล้วเมืองนี้ห่างจากสวิตประมาณ ยี่สิบ นาทีข้ามไปฝั่งนั้นก็เป็นสวิตเจ้าที่จะรักฉันหรือไม่มาดูกัน
แล้ว
เพราะฉันจะพูดกับเจ้าที่เจ้าทางที่นี่ตลอดเลยว่าถ้าอยากให้ฉันอยู่ที่นี่ต่อก็ให้ฉันหาบ้านได้เร็วๆ